สวัสดีค่ะ เข้าป่ากล้วยสวนกล้วยคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง มาหากล้วยกับไอ้น้อย หลังจากที่พายุเข้าเฮาบ่ได้มาหลายมื้อ เพิ่นอันตัดไปใส่บุญกฐินหมดเนาะ ทั้งคนก็มาหานำแน่ล่ะ เบิ่งต้นนั้นเด้อไอ้น้อยนั่นน่ะ ต้นนั้นเด้อ แก่บ่จ้า จ้า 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 เพิ่นว่าอยู่พุ้นมีอยู่เครือหนึ่งว่าซั่น เออ แก่อยู่ดอกเนาะ บ่แก่ส่ำนี้สิเอาส่ำใดว่าซั่น ไอ้น้อยว่า ไปเบิ่งเครือพุ้น โอ้ ปลูกบักพร้าวคักตัวนี้เนาะยายเนาะ
บักพร้าวเพิ่งจะมีลูกต้น
จ้า อันนี้ต้องขยายหลายๆ เนาะยายเนาะ กล้วยแหม
เข้าไปเบิ่ง
จ้า ไป โอ้ หมากะเห่าเด้อ
เอ๊ะ ดูคนมาตัดหญ้าเลาะนานี่ก็ไม่ตัดให้
เออ
ตัดแต่ในสวน
ใส่ แก่ไว้หน่อย ตัวนี้
มันก็แค่นี้แหละ อันนี้มันก็ร่นหมดแล้วนะ
ใช่ปะ บ่ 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 ยังมีหนุ่มๆ อยู่ ไม่เอา ไม่เอา มันยังนุ่มอยู่ ตัวนี้แก่แล้วจ้ะ งามอยู่ แบกออกเลยเด้อน้อย หนักอยู่เด้อ หามซอยบ่ กล้วยก็หายากแหน่จักหน่อยจ้ะ เพราะว่ามันนั่นแบบกำลังพอสิ เคลื่อนไหวอีหยังล่ะ กำลังสิแก่แต่ก็บ่แก่แหมจ้ะ มันพอเอาเฮ็ดบ่ได้ มันก็เลยหายากแหน่จักหน่อย เพิ่นเอาใส่บุญกฐินหมด บุญกฐินที่ผ่านมาน่ะ ลางมื้อก็ได้หลาย ลางมื้อก็บ่ได้หลายเด้อจ้ะ กล้วยนี่ก็หายากอยู่เด้ กว่าจะได้มาเป็นเงินเป็นทองเนาะจ้ะ ใช่ เฮาก็ต้องออกไปทางพุ้นคือเก่าหั่นตั๊ว ออกไปอัน นี่ ตัวนี้เพิ่นมันก็ตัดปีเพิ่นแน่ ยายใดจ้า
ได้อันนึง ครับ
อ๋อ
ครับ
ยายบอกว่าตอนบุญกฐินนี่เยอะ หมาก็เห่า นับเบิ่งก็ได้ค่ะจักหวี
สาม สี่ อันนี้หนึ่ง
สี่หวีแม่นบ่ จ้ะ
ตอนก่อนยังไม่ถึงกฐินเยอะเลย ตัดแต่ตัวนี้หลาย
เออ ได้บุญนะ กฐินนำกันนั่นล่ะยาย
<laughs> ตัดใส่บุญกฐินก็ได้บุญเนาะยายเนาะ
เอาไปเนาะ หาเบิ่ง
จ้า
ครับผม
หาไปบ้านละหลัง อันละเครือละหลังละหลัง <laughs> หลังละเครือ
เดี๋ยวก็เต็มรถ
จ้ะ เลย ขอบคุณค่ะ
จ้ะ ไปอยู่
เออ เก็บตกสวนตาอีกก่อน
สองสาม
นี่ตัวนี้ได้อยู่ดอกน้อยๆ มานี่
เริ่มไม่ได้เด้อ สุกเร็วเด้อ
จ้า ไม่ได้แล้วสุกก่อนเนาะตาเนาะ โอ้ แดดจำ แดด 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 เครือมันจะอยู่เทิงๆ พุ้น พักเพิ่นเด้อหน่อยเด้อ ค่อยๆ เด้อ มื้อนี้เก็บตกแล้วจ้ะ เก็บตกเอาอันสวนละเครือสองเครือ ได้สวนละเครือ เขาเจ้าเอาไปใส่บุญกฐินหมดเมื่อกี้นะจ้ะ แล้วก็มีคนมาซื้อนำ พอดีคนน่ะซื้อที่ซื้อพร้อมกันกับเพิ่นนั่น เพิ่นก็มีอันนั่นเนาะ เพิ่นเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อย เพิ่นก็เลยบ่ได้มา พายุเข้าตา ชึบ น้ำท่วมข้าวหมดเลยตา
ไว้นั่นได้ เดี๋ยวตาจะตัดเอง
เอาตาสิตัดเอง
ไหนอีก ตัวไหนอีก
หาเบิ่งบ่มีหรอกวะ
ที่แรกว่ามันสิบ่ได้ จะมาเบิ่งสวนนี่เต็มเลย โอ้ นี่ตัวนี้ก่อน ตัวนี้สุกแล้ว เรียบร้อย
ข่อยว่าสิปลูก ข่อยย้านลูกอันนั้นข่อยไม่ เขาไปอยู่ปากใต้แล้ว
จ้ะ
เจ้าของเฮ็ดขนมนี่ อ๋อ เขาไปอยู่ปากใต้ เขาบ่ได้มา
ตัวนี้ได้สุกแล้ว
เมื่อกี้ข่อยให้เขาไปเฮ็ดกฐินอย่างเป็นอีแต็ก นี่มีแต่น้ำ
เออ เขาเจ้าว่ามีแต่เอาไปเฮ็ดบุญกฐินหมดเนาะ ว่าหั่นเนาะ
เฮ็ดบุญกฐินเบิด เขาไปเฮ็ดบุญกฐินเบิด หลากหลาย
นี่ตัวนี้ก็ได้อยู่น้อย ข่อยกายมาข่อยเห็นสวนนี่อยู่หลายหลายข่อยบ่เคย
ข่อยเห็นอยู่ใน
ถามจักเที่ย
บอกว่า
ข่อยกายมาข่อยบ่เคยถามจักเที่ยข่อยย้านว่าเพิ่นบ่ขาย
อืม อยู่แต่บ้านเฮา เป็นนั่นล่ะพอเขาตัดเอาไปต้มให้ผัวเขากินเบิด
อืม
เขาตัดเอาแต่เครื่องน้อยๆไปต้มให้ผัวเขากิน แม่ใหญ่บ่ได้มาบ่
บ่แม่ใหญ่เลาอั่น เฒ่าแล้วก็เลยบ่ให้เลามา
ติ เออเนาะ
อืม
ตะกี้ขึ้นก็มานี่แหละมาเอิ้น
อืม
เพื่อแม่ใหญ่ข้ามบ่ได้เอาบ่
แม่ใหญ่คามก็เอา
อืม
ก็หวีส่ำกันหมดล่ะ10 บาทอันนี้ข่อยให้เจ้าซื่อๆเดะนี่
จ้ะ บันดาลมาเอาหลายรอบแล้วเขาให้แม่ใหญ่
อืม ปกติข่อยก็บ่ซื้อดอกเพราะว่าอั่นมันกำไรมันน้อยน้อยแหมน้ำมันก็ตั้ง50กว่าบาทแล้วเนาะ
แม่นอยู่เนาะอืม อืม
นั่นๆๆๆให้เคลียร์หน่อยหน่อย
อันใดตัดได้ก็ตัดเอาเด้อ
อืมเอาเลย เสียงผู้ใดเอิ้นแม่แม่ <laughs>
จ้ะ เอามากินเลย
เพิ่นมาให้เพิ่นหวีละ12 บาท คนนั่งอยู่นำกันเต็มอยู่หวี10 บาท <laughs> เคยให้เขาเจ้าหวีละ10 บาทมาเพิ่มให้โอ๊ยมันหายากเนาะก็ให้ไปนั่นล่ะ
บ่เบิ่ง
เออบ่เบิ่งข้อยบ่เห็นเนาะ
จำคนบ่ได้
บ่บ่บ่ข้อยละบ่ได้จำไผเอาโลด เท่าใดก็ให้เพิ่นไปโลด แก่แล้ว10 หวีก็20 บาทแม่นบ่ แม่นบ่ คันแม่น2 บาทเนาะแม่นบ่ ตัวนี้อย่าพึ่งเด้อ นี่ตัวนี้อย่าพึ่ง
แป้ง
พู้นพู้น พู้นตัวพู้นตัวนี้มันบ่ ทันได้นี่ปานใด อืมตัวนั้นก็แก่แล้ว พู้นตัวพู้นแก่แล้วอืมแก่บ่ แก่บ่ตัวนั้น พู้แก่หลายพู้นตัวนั้นสิสุกแล้วน้อย พู้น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 สิสุกแล้ว เอาไปหมดเลย เอาไปโลด น่ะเห็นบ่สิสุกแล้ว โอ้แดงจึ้งครึ่งอยู่
สองเที่ย
สองเขี้ยพู้นแหล้ว สองสามพู้นแหล้วไอ้น้อยพู้นน่ะ หลายอยู่ สองเครือสามเครือ
บ่เอาสองเครือนี่ก่อน
เออ เออ ตัดเลย ตัวนี้แก่แบบแดงแบบเต็มที่แล้ว เกี่ยวสารพัดประโยชน์ไอ้น้อย ได้มาขวดขวดขวดเอา ที่แรกเพิ่นว่าสิได้ไปอีกบ้านหลังหนึ่งเด้ ไปเก็บบ้านละเครือสองเครือ เครือสองเครือ ลองแวะเบิ่งถามเบิ่งร้านอันบ้านสวนนี่เนาะ เพิ่นก็ว่าเอาเลยค่ะ แต่เพิ่นขอหวีละ 12 บาท แต่ก็เพิ่นก็ว่าแพงอยู่ เพราะว่าคนนั่งอยู่นำกันก็ เขาเคยเอา บัดนี้เขาสิขึ้นราคานำเด้ บัดนี้ผิดพลาด ผิดพลาดแบบใหญ่หลวงเด้ เข้าแม่นบ่ ตัวนั้นก็แก่แล้ว ตัวนั้นยังเอาไว้ก่อนเนาะ พู้น ตัวพู้นเนาะ ตัวพู้นเอาไว้ก่อน นี่ตัวนี้แก่แล้ว หม่องละป้อสองป้อ แม่นบ่ แม่นของเราบ่ แม่นแล้วเนาะ แม่นอยู่ดอก จ้า เอา <laughs> โอ้ย ข้อยก็หูบ่ดีดอก หูแว่หมดแล้วเด้อ เอิ้นแมวไปกินข้าวติว่าหั่น <laughs> เขาเจ้าเอิ้นแมวไปกินข้าว ข้อยว่าจ้าพะนะ โอ้ มานี่เนี่ย ไป ไปหิ้วเอาออกไป
เป็นนับบ่
ไป นั่นดิ อันหนึ่ง นั่นน่ะ พูดทางนอกพุ่นเด้อ ไป
อันนี้บ่เอา อันนี้มันตั้งแต่โดน มันฮ้อนไหม มัน
เดี๋ยวก็มีคนมาเก็บรถแล้ว
เดี๋ยวให้ข่อยย่างเบิ่งอีกก่อน พอเอาได้ก็สิเอา
บันดาลเขามาตัดไปตำ
อ๋อ
ตำดิ
อันนี้ถ้ามันบ่แก่มันก็ตัดบ่ได้นะ
เออ
มันต้องเอาไปทอดอะนะ
เขาเอาไปตำไหม
จ้ะ
บ่ทันแก่ก่อนหรอก โอ๊ย เดี๋ยวมาตัดไปตำ เดี๋ยวไปตำ มีงานบุญแห่งแต่หลาย ตัดไปตำดิ ผักขนาดเลย
เต็มรถแล้วนี่ ก็มีแต่เต็มรถแล้ว เดี๋ยวอันอีกมื้อ คันเจ้าบ่ตัดก่อน คันเจ้าบ่ขายก่อน อีกประมาณสองสามมื้อพุ้นล่ะ ข้อยสิแวะมาใหม่ สองสามมื้อ
จะเอาไปตำนะอะไรก็ได้
นับแหม่ นับแหม่เจ้า นับแหม่
โอ้ เจ้ามา
โอ้ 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 โอ้
นับเองโลด
นับไป บ่ทันนับติ
อันนี้มัน
อ่ะ มาข่อยนับเองก็ได้ อ่ะ ไอ้น้อยเมื่อยหลาย ย่างนำป่ากล้วยก็ล้มหัวสักหัวขวมไป ที่แรกว่ามันสิบ่ได้จ้ะ มื้อนี้มาได้สวนนี้ อ่ะ เดี๋ยวข้อยถือหิ้วซอย
บ่ บ่
ไป เกี่ยวอีกคือเก่า โอ้ มันยากเกี่ยวอีกคือเก่า ได้เต็มรถคือเก่าจ้า ที่แรกเพิ่นนึกว่าสิบ่ได้เต็มรถ ไอ้น้อยทั้งตัดทั้งเมื่อย ล้นรถ เอาใส่เสือกอันนั้นเด้ เสือกมัดรถเด้ เหลืออีกประมาณสองสามเครืออยู่ดอก มันสิแก่ ปกติมันสิ 260 บาทน้อยๆ เนาะ อันนี้ 260 260 อันนี้เพิ่นซื้อ 12 ก็เป็น 312 ขอเพิ่นได้อีก 12 บาท เป็น 10 บาท จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเด้อจ้า เพ็ญสิกลับบ้านแล้วจ้า สวัสดีค่ะ